สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับอัดมีรถตัก Hitachi LX 70-5 นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับ หรือก็คือ TCM L13-3 นั่นเองนะครับเขาเทียบเท่ากันเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าๆเนี่ยนะครับ Hitachi กับ TCM เนี่ยเขาคือตัวเดียวกันนะครับ แต่ว่าภายหลังนะครับ Hitachi เนี่ยเขาก็จะ take over TCM ไปนะครับ แต่ว่าบางรุ่นนะครับเขาก็จะมีตีตา Hitachi หรือ TCM เนี่ยสลับกันอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่เคยดูกับคลิปผมหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า TCM กับ Hitachi เนี่ยเขาเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับซื้อมาด้วยกันนะครับ <laughs> โอเคตัวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่น LX 70-5 นะครับ Hitachi LX 70-5 นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับไซส์บุ้งกี่มาตรฐานของรถเขาเนี่ยก็จะเป็นรถตักที่มีขนาดบุ้งกี่ 1.2 คิวนะครับแน่นอนนะครับ 1.2 คิวนะครับขนาดยางของเขาก็จะเป็นยางเบอร์ 16.9 24 นะครับนี่นะครับเป็นยางญี่ปุ่นหมดเลย 4 เส้นนะครับตัวนี้นะครับเป็นยางโยโกฮาม่านะครับนี่นะเดี๋ยวให้ดูสภาพบุ้งกี่ด้วยนะครับคันนี้บุ้งกี่สวยนะครับ นี่นะครับ บุ้งกี่เนื้อเต็มหมดเลยนะครับบุ้งกี่สวยมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นบุ้งกี่ขนาด 1.2 คิวนะครับตามที่ได้แจ้งไปต้นคลิปนะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็เจ้าคันนี้นะครับเหมือนกับว่าหน้างานเก่าเนี่ยเขาใช้งานพวก งานเสียบงามานะครับเสียบงาหรือว่าปาดคีบไม้มานะครับเขาก็จะมีลาย control สำหรับ งานคีบไม้นะครับมันจะต้องมีลาย control เพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นบุ้งกี่ธรรมดานะครับเดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปดูด้านบนหัวเก๋งกันอีกทีนึงนะครับว่าลายบุ้งกี่เนี่ยทำงานยังไงนะครับแล้วก็ลาย control สำหรับตัวงานคีบไม้เนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับทำงานยังไงนะครับเดี๋ยวบอกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวดูรอบคันกันก่อนนะครับสภาพยางก็สวยดีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับเขาเป็นรุ่นใหม่นะครับระบบเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพเกียร์ใกล้ครับ นี่นะครับเกียร์ก็จะเป็นเกียร์รุ่นใหม่แบบนี้นะครับสภาพเกียร์ก็แห้งสวยดีหมดเลยนะครับแล้วก็เจ้าเกียร์รุ่นนี้นะครับเวลาที่เราขับทำงานเนี่ยเขาเรียกว่าไง speed ต้นเขาเนี่ยจะทำได้ค่อนข้างไวมากๆนะครับเนี่ยฮะ LX 70นะครับตีตาแบบนี้เลยนะครับ โอเค นี่นะครับด้านหลังเวทท้ายเนี่ยก็สวยหมดเลยนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ หน้างานเก่าเขาดูแลรถค่อนข้างดีนะครับเขาติดบังโคลนเนี่ยแบบนี้นะครับมาสองฝั่งเลยนะครับกันพวกเศษหินเศษดินนะครับหรือว่าเศษพวกหิมะเนี่ยขึ้นมากระเซ็นโดนตัวรถนะครับเนี่ยนะฮะ ดีมากนะครับ มีบังโคลนหลังนะครับ หมดเลย นี่นะครับพอเราเอาบังโคลนตัวด้านหลังออกเนี่ยนะครับ ก็จะเปิดมาเจอกับเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ใช้เป็นเครื่องยนต์4สูบเทอร์โบนะฮะและก็แน่นอนนะครับเขาเป็นตัวที่เทียบเท่า TCM L13-3 นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ Isuzu 4BG1 นะครับแน่นอนนะครับพวก Hitachi TCM พวกนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะเน้นความดูแลง่ายนะครับพวกอารมณ์อะไรของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างถูกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆกันครับว่าเขามีสภาพเครื่องยนต์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในฝั่งของเทอร์โบของเขานะครับสภาพเครื่องก็แห้งๆดีสวยมากๆนะครับไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์เลยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งหัวฉีดด้วยนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพฝั่งหัวฉีดของเขานะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยนะครับเครื่องยนต์ในฝั่งของหัวฉีดเนี่ยก็ทำงานได้ค่อนข้างแน่นดีมากๆนะครับเครื่องยนต์ทำงานได้แน่นดีมากๆแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยก็ไม่ได้มีจุดรั่วซึมตรงไหนของเครื่องยนต์เลยนะครับเนี่ยนะอันนี้ก็จะเป็นสภาพเครื่องยนต์ของเจ้าตัว LX 70 คันนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปดูในส่วนของด้านบนหัวเก๋งกันต่อครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองขับ test ให้ดูเบื้องต้นด้วยนะครับว่าหลักการทำงานของเขาเนี่ยยังแรงดีอยู่หรือเปล่านะครับโอเคไปดูกันครับ นี่นะครับขึ้นมาในส่วนของที่นั่งด้านบนคนขับนะครับอันนี้ก็จะเป็นสภาพหน้าตานะครับของที่นั่งด้านบนคนขับของเจ้าตัว LX 70 คันนี้นะครับเนี่ยนะฮะสภาพภายในก็ค่อนข้างสวยโอเคเลยนะครับเนี่ยนะฮะ ชุดเฟอร์นิเจอร์อะไรเนี่ยก็เรียบเนียนนะครับแล้วก็ด้านหลังของเขานะครับก็ไม่ได้มีรอยสนิมอะไรมากมายนะครับ นี่นะฮะสวยใช้ได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวลองนั่งให้ดูนะครับ นี่นะครับพอนั่งแล้วเนี่ย feeling การนั่งของคนขับเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ control มุ้งกี่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นระบบ control เดียวแบบนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น control สำหรับงานคีบไม้งานงานะครับพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับเพิ่มเข้ามานะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้งานมุ้งกี่ธรรมดาเนี่ยก็ตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับขึ้นลงนะครับขึ้นลงซ้ายขวาคว่ำหงายนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น control เดียวแบบนี้นะครับซ้ายขวาคว่ำหงายนะฮะ เนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเกียร์ให้ดูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ automatic นะครับเพราะว่าเขาเป็นเกียร์ปั๊มไฮดรอลิกนะครับเนี่ยนะครับการใช้งานของเกียร์เขาเนี่ยก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับนี่นะครับ มีแค่ low กับ high นะครับแล้วก็ผลักหน้าผลักหลังเหมือนโฟล์คลิฟต์ได้เลยนะครับเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองขับให้ดู พอเป็นรถรุ่นใหม่นะครับการทำงานของเขาเนี่ยก็จะ speed ต้นของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างไวนะครับแล้วก็การลงการเลี้ยวของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างคล่องตัวมากๆนะครับ นะฮะคล่องตัวนะครับ จะลองถอยหลังให้ดูนะครับ เกียร์ตัวนี้ก็แรงดีปกติเลยนะครับ ลูกค้าครับ จังหวะการเลี้ยวของเขาเนี่ยก็คล่องตัวมากๆนะครับ นะครับเดินหน้าถอยหลังเกียร์แรงดีปกติเลยนะครับ แขนก็ตอบสนองตามไม้ตามมือดีนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูด้วยนะครับ นี่นะ กดตัวลอยได้สบายๆนะครับ นะ นะครับกดลากตัวได้สบายๆเลยนะครับ แรงปั๊มดีนะครับ เกียร์แรงนะครับ เครื่องยนต์ทำงานได้นิ่มปกติดีด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นการลอง test ขับคร่าวๆนะครับ แล้วก็เป็นสภาพภายในหัวเก๋งนะครับ ของเจ้าตัว Hitachi LX 70-5 คันนี้ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้าตัวรถตัก Hitachi LX 70-5 คันนี้นะครับหรือก็คือ TCM L13-3 นั่นเองนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านบนขวามือได้เลยนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรของอัดโดยตรงเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมี location นะครับกับรูปพร้อมวิดีโอเนี่ยละเอียดละเอียดเลยนะครับของเจ้าคันนี้นะครับส่งให้กับลูกค้าดูทางไลน์อีกทีหนึ่งด้วยนะครับเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับ แล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมฝากไว้เท่านี้กับเจ้าตัว Hitachi LX 70-5 คันนี้ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ